ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมมาติดตามมะระครับทุกท่านมาดูครับนี่คือมะระที่ อันนี้ปลูกพร้อมกันครับแต่เขาไม่ได้ฉีดโสมแดงครับอีกเจ้าหนึ่งครับ เนี่ยครับอันนี้เขาไม่ได้ฉีดโสมแดงสังเกตไหมครับ เนี่ยช่องจะโหว่ครับ เนี่ยครับ เนี่ยนี่อันนี้ ครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ฮะ เขาห่อไปแล้วครับเนี่ยครับสังเกตไหมเนี่ยดูใบมันเหลืองแล้วมัน ไม่ค่อยจะแตกแขนงเท่าไหร่ครับ ครับ เนี่ยครับ ดูพื้นดินครับพื้นดินเขาก็แห้งนะครับ นี่ครับ เราสังเกตไหมครับโน่น ลูกเขานี่ ครับชัดเจนไหมครับดูครับทุกร่องครับดู เนี่ยครับ เนี่ยครับมันแตกแขนงไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ผม และเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูมะระที่ ฉีดโสมแดงครับตามผมมาครับ ครับท่านสังเกตดูครับนี่ครับ นี่ที่ฉีดโสมแดงครับท่านดูครับนี่ ครับเนี่ย มะระรุ่นเดียวครับแต่ยังเขียวอยู่ครับดู โน่นครับ แล้วท่านมาดูครับว่า ครับชัดเจนไหมครับ มาดูครับเดี๋ยวผมจะดูนี่ครับ แล้วฝั่งนี้ไม่ได้ฉีดโสมแดงครับนี่ ท่านสังเกตดูครับเห็นไหมครับนี่ ครับผมไม่ลองไม่รู้ครับว่าโสมแดงสุดยอดจริงๆครับครับผม ครับท่านใดสนใจโทร 0959612667 ผมสุดใจส่งทั่วไทยครับผม เป็นไงบ้างครับนี่ที่ฉีดโสมแดงแล้วเดี๋ยวไปดูในร่องครับ เข้ามาดูครับ นี่ครับโน่นโน่นโน่นออกดอกออกลูกเต็มเลยครับนี่ สังเกตไหมครับเนี่ย ลูกอ่อนอีกเต็มเลยครับ ครับ เป็นไงครับแต่ <laughs> เขาก็ยังบอกว่า ของเขา ดีกว่าอยู่นั่นนะครับโอ้โหผมงงครับดูสังเกตดูครับเนี่ย เข้ามานี่ทึบเลยครับดู นี่ดูครับดู นี่ครับมะระนี่ก็นานแล้วเพราะก็ใช้โสมแดงตอนที่เริ่มใช้นี่มะระก็ออกลูกออกอะไรแล้วครับ แต่นี้ว่ามาแนะนำก็ลองใช้แล้วแต่ทีนี้มันแตกยอดอ่อนอีกเพียบครับเราดูครับนี่ ชัดเจนไหมครับดูเนี่ย โอ้โหดูนี่ครับลูกอ่อน เนี่ยครับลูกอ่อนแล้วลูกสังเกตครับเนี่ย นี่ลูกอ่อนนะครับแต่จะลูก คือ ลูกจะกลมไอ้ลูกจะเรียวครับลูกจะเรียวดูสังเกตครับเนี่ย เรียวยาวครับ ครับผม ต้องขอขอบคุณบริษัทเพอร์นาเน็ตเวิร์กเก็บที่ผลิตโสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์100%มาช่วยให้เกษตรกรได้ลดต้นทุนและเพิ่มพูนผลผลิตครับ ครับผม สวัสดีครับ